คุณเคยคิดที่อยากจะล่องเรือใต้มหาสมุทรแต่ไม่อยากลงไปอยู่ในแท้งน้ำอุดอู้ที่มองเห็นได้แค่ไม่กี่ด้าน แต่สิ่งที่คุณคิดคือการเป็นแบบเนวิจอที่ล่องเรือดำดิ่งลงไปใต้มหาสมุทรด้วยความไว 35 กิโลเมตร และแถมยังบังคับเรืออยู่ภายใต้แรงดันน้ำสูง บนด่านฟ้าของเรือและยังหันหน้าไปมองทางนู้นทางนี้ ชมทัศนียภาพได้อีก และแถมแม่งยังดูด pod ในน้ำได้ด้วย What the fuck ช่างเรือที่เกาะชาบันดี้ในวันพีชควรมาศึกษางานจากเนวิจอนะครับว่าเขาทำได้ยังไง และพอคุณเห็นซีนความเท่ของเนวิจอเลือดความเป็นกระสีในตัวคุณมันก็เดือดพุ่งพล่าน พร้อมจะลงไปละลายในน้ำเค็มที่สุดแสนจะอันตราย แต่พอคุณมองไปที่หลังบ้านคุณกลับเจอเรือพายแจวธรรมดา แต่ก็ไม่เป็นไร ต่อให้ชีวิตจริงคุณจะมีแค่เรือเป็ดโง่ๆ หรือจะเป็นชาว introvert ที่ไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านนั่งอยู่แต่หน้าคอมสวัสดีครับฟูไปวันๆก็ไม่เป็นไร เพราะในวันนี้ผมได้เอาเกมผจญภัยใต้น้ำที่สุดแสนจะน่ากลัวและชวนให้คุณตั้งคำถามว่า จริงๆแล้ว คุณอยากจะไปดำน้ำดูปะการังจริง ๆ หรือเปล่า และนี่คือเกม
Fractal Sailor.
Fractal Sailor Sailor Moon
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ จะลงทะเล
เรื่องราวย่อๆของ Fractal Sailor ที่ในเว็บได้เขียนเอาไว้นะฮะ เขาบอกว่าเราจะได้สวมบทบาทเป็นกะลาสีเรือคนหนึ่งที่นำเรือ Hovercraft ดำดิ่งจากพื้นผิวน้ำสู่ใต้มหาสมุทรที่ลึกลับและมืดมน เพื่อจุดหมายเดียวของเราคือการเติมน้ำมันให้แก่สถานีร้างเพื่อรวบรวมทรัพยากรหายาก และมันก็ยังเขียนไว้อีกว่า ตัวคุณนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว และผมก็คิดกับตัวเองในหัวว่าสิ่งใดกันที่มีค่ามากพอให้เราดำดิ่งลงไปในห้วงมหาสมุทรที่ถึงแม้เราตายก็ไม่มีใครรู้จัก และแม้เราจะรอดก็ไม่อาจบอกได้ว่าสิ่งที่เราได้มาจะคุ้มค่าคำตอบนั้นอยู่เพียงแค่ก้าวเท้าก้าวเล็กๆก้าวเดียว แต่สาเหตุสำคัญที่ข้าจะลงไปนั่นก็เพราะว่า อันตัวข้าคือลูกทะเล ผู้กินปะการังไฟเป็นอาหารและเยี่ยวไปน้ำทะเล และฉันก็ใช้กระปูวานเพื่อขัดหลัง และข้าก็เอาถุงไข่ของมันมาขัดหน้าอก และข้าจะยอมตายเมื่อกระแสน้ำหยุดและพระจันทร์จมน้ำ Let's find out
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เอาละกระสีขึ้นคุมบังเหียนแล้วก็ควบม้าออกไปได้ ได้เวลาที่เราต้องทำหน้าที่ของเราแล้ว
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอ
เอาละข้างหน้ามีจุดเติมน้ำมันอยู่2จุดทางซ้าย1ขวาออกไปอีก200หลา หรือเมตรวะ ในน้ำเขาเรียกเมตรหรือหลาวะไม่รู้ โอเค กด R เป็นการสแกนรอบทิศ ขวามีอีกหนึ่งเอาละเราควรไปที่ใกล้ที่สุด หักขวาเลยไอ้หนู เราต้องไปกันแล้ว ให้ตายเถอะว่าฉันดำน้ำอยู่จริงๆ หรือกูกำลังเป็นเส้นเลือดขาวที่อยู่ในร่างกายคนวะเนี่ย แม่งน่ากลัวชิบเป๋งเลย เอาละเราเจอเครื่องแรกแล้วกำลังเข้าประชิดเพื่อหาทางดูว่าบ่อน้ำมันอยู่ตรงไหน เอาละเหมือนเราจะเจอท่อส่งน้ำมันละ โอเค กด X เป็นการหยุดเครื่อง ถอยหลังอีกนิดนึง แม่งเอ้ยยากกว่าที่คิด ชีวิตจริงผมไม่ใช่คนที่ขับรถเก่งนะฮะ หมายถึงผมไม่เคยขับรถยนต์ มอไซค์แบบเกียร์ก็ไม่เคย ขับแต่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า นับไหมวะ แม่งเหมือนจักรยานมากกว่าจะเป็นมอไซค์อ่ะ แต่ก็ยังดีที่มันมีเกียร์ให้เร่งอ่ะ โอเคโอเคโอเค ชีวิตจริงผมเคยขับจักรยานชนมอเตอร์ไซค์กับ10 ล้อนะฮะเขาไม่ได้ชนผมนะผมหมายถึง ผมชนแม่งนี่แหละ แล้วจะให้กูมาขับเรือขับรถในเกมหวังว่าจะรอดเหรอ โอเคยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น Shit Oh shit man นี่มันตัวบ้าอะไรวะนะฮะ นี่สินะ สิ่งที่เรานักเดินเรือทั้งหลายเตือนเอาไว้ตลอดว่าอย่าเข้าใกล้และให้มันเห็นตัว เราต้องรอจนกว่ามันจะหายไปอ่ะโอ้ shit ไอ้เฮียวิวแก๊กไอ้สัตว์ วิวแก๊กหน้าคนกูเฮ้ยอย่ากินกูอย่ากินกูอย่ากินกูกูไม่อร่อยหรอกไอ้เฮีย โอ้แม่งจับกูเหวี่ยงเป็นลูกบอลเลย โอเคไปกลับไปคุมบังเหียน สงสัยมันชอบเล่นกับเหยื่อแฮะไอ้เวนนี่ไม่แน่ว่าไอ้เมื่อกี้อาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนทางสมอง เวลาที่สารเคมีในสมองหลั่งมากเกินไปทำให้คนเครียดและกลายเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะเป็นไอ้เวนนั่น ถ้าเปรียบเสมือนเราก็เหมือนกับ ไม่รู้อะไม่เลือดขาวมั้ง <laughs> อะไรสักอย่างที่จะทำให้ร่างกายมนุษย์หลั่งสารที่ มีความดีในตัว ไม่รู้มันเรียกอะไรอะเรียกซะหลอนกาวเลย โอเคอันซ้ายดูเหมือนว่าจะใกล้ที่สุดดูเหมือนว่าเราจะต้องห้ามเปิดแสงไฟให้มันเห็นนะฮะแล้วก็พยายาม อย่าชนหรือส่งเสียงเท่าที่จะไปทำได้ งั้นไอตัวนรกเมื่อกี้จะโผล่มา มันไม่ส่องแสงหมายความว่าไงวะ เราไม่เห็นไอตัวด้านข้างอ่ะ มันต้องมีท่ออะไรส่งขึ้นไปดิ อ๋อต้องเปิดไฟด้วยโอเค อย่าชนอย่าชนอย่าชน ส่งท่อขึ้นไปด่วนน้ำมันลงมา แล้วกูต้องเฝ้าเครื่องด้วยไหมวะเนี่ย โอเคโอเคโอเค อย่าเพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลก ตราบใดที่เรายังมีหวังยังมีแสงก็ยังมีหวัง แม่งจากเครื่องดูดฝุ่นลอยได้ มันกลับมาแล้วกลับไปที่ controller แล้วเร็ว ดับไฟก่อน ดิ่งดิ่งดิ่งลงไปดิ่ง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  ดิ่งมาดิ่งมาดิ่งมาดิ่ง bye bye ไอ้หน้าหนวดไว้เจอกันเมื่อฉันต้องการนะแต่คงไม่ต้องการมึงแน่ๆแล้ววันเนี้ย เฮีย โอ้ shit เดี๋ยวนี้วิวแก๊กเขาไม่ไปตามล่าไอ้เบนแล้วเหรอวะแม่งมาตามล่าอะไร ในน้ำวะเนี่ยกูอยากรู้โอเคเหมือนจะมีอีกเครื่องหนึ่งอยู่หลังเราแต่เรายังไปไม่ได้นะเพราะว่ามีไอ้วิวแก๊กมันคอยเฝ้าสถานที่นั้นไว้อยู่ เชี่ยโคตรน่าขนลุกเลยใครเป็นโรคกลัวรูนี่ผมบอกเลยว่า คุณอาจจะไม่ถูกโฉลกกับเกมนี้อย่างรุนแรงแม้คุณจะเป็นคนที่ไม่กลัวเกมผี อย่าเรียกว่าไม่กลัวเลยเรียกว่าชอบท้าทายดีกว่า เฮ้ยอ๋อมันขึ้นสีเขียวแล้ว อ๋อคือไม่ต้องเข้าใกล้มากอย่างนี้หรอก็คือจนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวใช่ป่ะ วิทำไมพื้นที่มันเปลี่ยน เหมือนอยู่ในป่าละเมาะเลยอะนี่กูติดอยู่ในป่ากระลือสีปะเนี่ยไอ้ที่หนวดยาวๆเมื่อกี้ที่มันมีหน้าเหมือนคนมีกระดูกเหมือนคนมันไม่ใช่แบบปีศาจอะไรนะมันอาจจะเป็นฤาษีที่ ผิดของก็ได้แถวบ้านเรียกผิดของอะ เล่นของแล้วของเข้าตัวอะไรเงี้ย ปกติจะกลายเป็นลิงลมไม่กระปอบอันนี้กลายเป็นวิวแก๊กแทนอะ น่าสงสารเออ ตามมามาตามมามาตามมามาตามมา ทำไมแบ็คโพมันดูเรือแบ็คโพมันดูไวกว่านี้วะเรือเราแม่งโคตรช้าเลยเรือแบ็คโพมันขับเคลื่อนด้วยอะไรวะเนี่ยพลังวิญญาณเหรอ เฮ้ย ดิ่งเลยไอ้หนูมันตามมาแล้วไอ้เหี้ยหมายความว่าไงวะมึงทันได้ยังไงวะมึงเห็นกูได้ยังไงเนี่ย เชี่ยแล้ว โหเชดหันตูดให้กูเฉยเลย โอ้ยแม่งโยนกูเป็นลูกบอลเลยไอ้เหี้ยนี่ ผมยังไม่เห็นเลยว่าเราเติมเชื้อเพลิงแล้วเราจะต้องเอาไปใส่อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยแม่งมาแล้วแม่งบินดักหน้ากูเลยนี่ โอ้โหพี่เป็นตำรวจสน.ไหนครับเนี่ยเดี๋ยวกูแจ้งรายงานแม่งเลยไอ้เหี้ยตั้งด่านลอยไอ้สัส โอ้ยไอ้เหี้ยซาซิมิมันใกล้เข้ามาละ เย็ดเคอยู่ไหนวะ โอเคโอเคมันหายไปละ ถอยอีกหน่อย โอ้ยโอเคได้แล้วได้แล้ว ต่อท่อ ไอเวนนั่นมันมีปากแต่ปากมันเคี้ยวไม่ได้มันทำได้แค่ยกเราขึ้นเพราะว่ากระดูกเราหนามันคงจะต้องบดเราด้วยแรงดันสูงถ้ามันจะกินเนื้อของฉันนะไอ้เปรตเอ้ยหารู้ไหมว่าข้าเนี่ยนะลูกน้ำเค็ม อีนั่งบ้า โอ้มาแล้วมาแล้วบนหัวกูเลยบนหัวกูเลย รีบสแกนก่อนหาจุดต่อไปเร็วๆๆๆๆๆโอ้โหเฮียไกลยังวะไม่ใช่เรามาจากตรงนั้นเหรอไม่น่านะ ทำไมมึงดำลงมาทะเลลึกโดยที่แบบไม่มีอาวุธติดตัวมาเลยวะ เฮียดิ่งอีกงั้นก็ดิ่งอีกทำยังตามมาก็ดิ่งอีก จะกินกูมันง่ายไป100 ปีโว้ย เชี่ยเอ้ย บนหรือล่าง ไอ้เฮียนี่มึงล็อกตายดีกว่า ไอ้เฮียวิวแก๊กกลับบ้านไปไล่เอามีทิกต่อไปมึงจะมาล่ากูทำเชี่ยเลยเนี่ย
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ demo นะฮะฉากจบจริงๆต้องรอตัวเต็มนะ เพราะว่าไปดู YouTube ช่องอื่นมาเขาก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากโดนมันเคลี้ยงจนยานพัง ยังไงก็ขอบคุณมากที่รับชมมาถึงตอนนี้นะฮะฝากติดตามคลิปเกมอื่นด้วย ถ้าเกิดว่าชอบผลงานของผมก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับผมฟังเกียร์เบบี้ แย่แล้ว